เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Rov นะครับวันนี้ Rov มี สุ่มลอตเตอรี่เข้ามาใหม่นะครับ เป็น skin ของ Zephys นะครับ และแถมด้วยการันตี หก ครั้งเมื่อได้ skin Panda Tiger Hunter เราจะมาดูกันนะครับว่า เราจะได้ skin อะไรเป็นของแถมไหม ผมเลือกเป็น โอเมนนะครับ ที่ผมยังไม่มีนะครับ ผมเติมไป สามร้อยเจ็ดสิบแปด คูปองนะครับ โอเค เรามาจะดูกันว่า ได้ สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง อย่างที่เขาบอกจริงไหมนะฮะ โอเค เรามาสุ่มครั้งแรกกันเลย โอเค หินเลื่อนขั้น ไปครั้งที่สอง โอ้ครั้งที่สองได้โอเมนเลย คุ้ม คุ้ม คุ้มมากครับแต่คลิปนี้คุ้ม คุ้มแล้ว โอเค เรามาสุ่ม ครั้งที่สามกัน ลูกแก้ว ครั้งที่สี่ โอเค ครั้งที่ห้า และครั้งที่หก อืม โอเค เรามาเปิด กล่อง นี่ได้แล้ว Zuka Tiger Hunter นี่ ยังไง ค่อนข้างจะ ดูดี แล้วก็ได้โอเมนมาเป็นของแถม ถือว่าคุ้มมากนะครับสำหรับ สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสุ่ม skin หน้า skin Zephys การันตี หก ครั้งได้ skin แพนด้าและผมได้โอเมนมาด้วย ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ลองสามารถเข้าไปสุ่มได้นะครับ ก็ไม่เกลือนะฮะ อันนี้ไม่เกลือไม่เกลือ ถือว่าโอเคอยู่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ คลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามนะครับ วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ